ໂອ້ ລະ ຂອງແທ້
ໂອ້ ແມ່ນຫຍັງອັນນັ້ນ?
ປາຫຼາດ.
ປາ ດຽວໜຶ່ງ ໜຶ່ງ ຫຼານ້ອຍລົງໄປກ່ອນ. ເບິ່ງເດີ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ເບິ່ງດູ ເຈັດໂຕຫຼືແປດໂຕ. ພີເອັຟຊີ ງູເຫຼືອມ.
ແມ່ນງູເຫຼືອມ ຈະຍົກຂຶ້ນມາຕື່ນ.
ງູເຫຼືອມ. ລອບໃຫຍ່ເຮົາໄດ້ປະມານ 10 ປາຍໂຕນີ້ແຫຼະ.
ໄປງົມຫອຍນຳເຜືອກ.
ໄດ້ບໍ່ ຫອຍມີບໍ່?
ຢູ່ທາງໜ້າພຸ້ນແຫຼະ ມັນໄຫຼມາ.
ເອັຟຊີ ຫຼານ້ອຍຂຶ້ນມານັ່ງຢູ່ເທິງພີ້ເລີຍ ເພາະວ່ານ້ຳເລິກແຖວນີ້ນະ ພຽງຄໍອ້າຍ ລິບຫົວຫຼານ້ອຍ <laughs> ແຖວນີ້ນະ ເອັຟຊີ ຫຼານ້ອຍກໍເລີຍວ່າປີນມາ ຊິຖ້າໄປລັດຢູ່ແຖວນັ້ນ ມັນຈະມີແຖວກາງນີ້ມັນເລິກ ເອັຟຊີ ອ້າຍກຳລັງຢາມລອບໃຫຍ່ຢູ່. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ສະບາຍດີພີ່ໆທຸກຄົນເດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າຊ່ອງໃຫ້ຫຼານ້ອຍສາວລາວ. ມື້ນີ້ຫຼານ້ອຍຈະພາພີເອັຟຊີມາຢາມລວງກັດທີ່ພາກັນເຮັດມື້ວານນີ້ພີເອັຟຊີ. ຕອນເຊົ້ານີ້ຫັ້ນບໍ່ທັນໄດ້ຢາມເທື່ອພີເອັຟຊີ ຕອນນີ້ວ່າຊິຖ່າຍຕອນເຊົ້າພີເອັຟຊີເບິ່ງແຫຼະ ປະໄວ້ໃສ່ຈົນຮອດມາຕອນສວຍ ມື້ວັນອາທິດ ພີເອັຟຊີ ກໍເລີຍວ່າຊິພາກັນມາຢາມ. ເຫັນວີ່ແວວໜ້ອຍໜຶ່ງແລ້ວ ພີເອັຟຊີ ປາເພິ່ນກໍມາຊໍນັ້ນໜ້ອຍໜຶ່ງລະ ຕົວໄຫນຊິໄປຢາມ ພີເອັຟຊີ ພາອ້າຍເອົາອັນກະໂຫຼງມາ. ຮູ້ສຶກວ່ານ້ຳລົງຫຼາຍໆຂະໜາດເລີຍ. ຈັ່ງໃດຊິລົງໄປຢາມພີເອັຟຊີ ໃຫ້ອ້າຍເອົາກະໂຫຼງມາກ່ອນ. ງົງແຮງວ່າອ້າຍຫາຍໄປໃສ. ອັນຄອບໃຫ້ມາກ່ອນພີເອັຟຊີ ຈັບກະໂຫຼງມາ ຈັກໄປໃສບຸແຫຼະ ຫາຍໂຕໄປໃສບຸ. ຊຳຊາຖ້າອ້າຍພີເອັຟຊີ ຕອນນີ້ຍັງບໍ່ເຫັນອ້າຍ ຈັກເພິ່ນໄປໃສ ຄືແມ່ນໄປຫາຫອຍຕິບໍ. ຫຼານ້ອຍກະກາງກະດຸ້ງມາຍໍ. ທັນບໍ່ ເມື່ອກີ້ນີ້ບ່ອນ ອ້າຍ ຖືກຢູ່
ນີ້
ກີ້ນີ້ຫຼານ້ອຍໄດ້ຕົວໜຶ່ງເດ້ ຢູ່ໃນນັ້ນນະ. ຄັກແທ້
ສົມພໍເຂົາບໍ່ເມືອເນາະ
ຊິຈອມຈົນຮອດມື້ແລງ.
ປາ ສົມພໍເຂົາບໍ່ເມືອເນາະ. ຍຸງບໍ່ລະ ຖືແກະຢູ່ແກ້ມນະ ແກ້ມຂວາ ແກ້ມຂວາ ຍຸງບໍ່ ຢູ່ຫ້ອງ
ເປື້ອນຕົກບໍ່ໄດ້.
ຊິແມ່ນນະ ບໍ່ແມ່ນຍຸງດອກ ຂີ້ຕົມຜົງໃສ່ຕິບໍ່?
ບໍ່ ມື້ວານນີ້ຫັ້ນນ້ຳຍັງຫຼາຍເດ້ ຢູ່ຮອດພີ້ນະນ້ຳນະ ຍັງງົງວ່າມື້ນີ້ລົງຫຼາຍໆ.
ສຽງນ້ຳບໍ່? ແນວນັ້ນບໍ່ ເວລາເຮົາຊິຍົກຫັ້ນ
ບ່ອນແບບນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າແຖວກະດຸ້ງເດ້ລະ ຢູ່ໄກແບບນັ້ນ ເຮົາກະກະວ່າເພິ່ນຊິມາ.
ໃຜໄດ້ໂທເຂົາ?
ໂທເຂົ້າຫາເຮົາຫວາ?
ໂອ້ ຂອງເອື້ອຍ
ທີ່ອ້າຍມາລະ
ໄປນີ້
ໄປຫວາ?
ໄປຫວາ?
ไปอันยามโลกกันพี่ซี มาพี่ซีละน้อยสิมายามป้ารู้สึกว่าตื่นเต้นแต่ว่า ยามอันเฮาสิยามแถวใกล้ๆแหละแถวเลิกให้อ้ายไปละน้อย แต่ว่าปิ่งก็สิบ่มีหรอกเนาะ เพราะว่าน้ำไหลแฮง เดี๋ยวขอมัดอันนี้ไว้ก่อน ย่านกะลงเพิ่นไปพี่ซี มาพร้อมแล้วบ่อุ้ยแมงมุมจับเจ้าเบิ่งคอเบื้องซ้ายค่ะเบื้องซ้ายเบื้องขวา พร้อมแล้วหรือยัง อันนี้ก่อนเนาะ
บ่ เรื่องมา
สิก่อน นี่สองโตพี่ซีเพิ่นบ่เข้าปานใดเนาะ เป็นหยังถ้าเป็นรุ่นโตอันฟางนั่นเด้ สองโตก็เอา เอาบ่เลือกบ่ติ บ่ให้ว่าเลยอันนี้ เอ้า แล้วน้อยคิดว่าออกแล้วเด้ ป่าหักมาอยู่ได้เนาะแต่ว่าเพิ่นบ่เข้าเนาะเพิ่นเอิ้น
มื้อแลงคันฝนตกนี่มันตื่นน้ำนี่คักนี่
ปลาขะแยงป่ามื้อแลง ได้บ่ซ้ำนี่
ได้ละได้ละ
บ่จื้อเสย ไปเบิ่งตัวที่สองตัวนี้บ่หมาน คิดฮอดปีกายนี่เด้คิดฮอดความเก่าค่ะ นึกแล้วเด้นี่ พวกหลานน้อยก็สิได้ยามแต่สองอันอยู่เลย ตัวนี้เลิกละ อ้าเย็นขนาด อุ้ยเป็นแต่อยากลอย เอ้ได้อยู่
พอได้ปิ้ง
พอได้ปิ้ง ตัวนี้หมองหาหกตัว หาหกตัวตัวนี้ ตัวไหนให้อ้ายยามบัดนี้ ตัวน้อยขอยามสองอันน้ำใกล้ๆแหละ เอาไว้ให้อ้ายเป็นคนรุ่นซะรอบใหญ่พอ มีรอบใหญ่พร้อมแล้วพีซีพอเพิ่นเอารอบใหญ่มาใส่ ตัวนี้หัน คันบ่ทันได้เฮ็ดตัวนั้นตัวนี้ใหญ่สุดละ แต่ว่ามีตัวใหญ่กว่านี้อีก มันบ่เข้าปานใด น้ำเป็นแต่ลอยเลย อ่ะให้อ้ายบัดนี้ มอบหน้าที่ให้อ้าย เดี๋ยวหล้าน้อยจับกล้องให้ มอบหน้าที่ให้พี่ชาย เอาไว้รุ่นทางท้ายวะ
หึ
สิเอาไว้รุ่นทางท้ายบ่
เอ้ยยามแล้วแหละ
รอบใหญ่รอบใหญ่ FC
ยกเบิ่งว่าสิหมานบ่ มันคาอยู่นี่ มันออกเข้าออกเข้าออก
หนักโพด โอ้เด้
ได้ปิ้งแลงอยู่
เปียกแล้วล่ะน้อย น้ำเข้าเกิบละ
แล้วเอาจั่งใดนี่
เอาต้องได้ไปเอาอยู่เทิง
แม่นว่ะ
แม่น
พ่อบอกว่าไปเอาอยู่เทิงว่ะ
บ่แต่ความหมายตามละน้อยคิด
แต่ว่า
ค่อยเป็นแนวนี้แล้ว
ข้อยบ่เอาอยู่เทิงข้อยสิเอาอยู่ลุ่มนี้
เจ้าสิเอาหยัง FC ละน้อยขึ้นมานั่งอยู่เทิงพี่เลยเพราะว่า น้ำลึกแถวนี้นะ เพียงคออ้ายลิบหัวละน้อย <laughs> แถวนี้นะ FC ละน้อยก็เลยว่าปีนมาสิพาไป้ลัดอยู่แถวนั้น
โอ ง่ายขนาด
มันจะมีแถวกลางนี่มันลึก FC อ้ายกำลังยามรอบใหญ่อยู่ เพียงคออ้ายอยู่แต่ลิบหัวละน้อยนี่แถวนี้นะ
บ่น้ำมันก็ ลงหลายแล้ว
เออลงหลายก็น้ำนะ
ลงเป็นศอก
บ่แต่มันก็ลิบเกิบเฮานะ FC ละน้อยบ่อยากเสี่ยง สบายกว่านี้ก็บ่มีอีกละมายามรอบแล้วนี่ นางอยู่เทิงพี่ ฟ้าครึ้มขนาดเลย FC เออบรรยากาศดีเนาะ ได้พอปิ้ง FC หากะเฮ็ดใหม่เด้เมื่อวานนี้เราก็กวนน้ำเอาไว้รุ่นมื้ออื่น
วัยรุ่นมื้อแลง
มื้อแลงก็ต้องเป็นตอนเช้า
มื้อแลงมาเบิ่งเด้
มื้อแลงมายามอีกว่ะ
บ่ยามแต่ว่ามาเบิ่งหั้นนะ
มัดไว้ดีๆเด้เดี๋ยวในป่าถึกหลายเอาออกบ่ได้เด้ ป่าออกเบิดก่อนได้ซะดอก ป้าเฮ็ดหมันขนาดเนาะละน้อยนั่งอยู่นี่ โปสะเทือนเลย
มาหลาตาพาดนั่นล่ะ นะเต้นออกแต่นี่
คันนี้พอบ่ให้มาย้อหันคักไปยัง
อุ้ยขาด
บ่แท้
ดึงแฮงโพด อยู่รถสิให้
แม่หมูไปย้อกระดุ้งวะ ได้บ่
ตัวเดียว
ตัวเดียวหวะ
สองโต
โอ้ยส่ำนี้ก็โอเคละ เพิ่นอาจสิบ่ทันได้มาบ่เป็นหยังพี่ซี มื้อละบาทละโตสองโต บรรยากาศดีแท้ล่ะเนาะอยากลอยน้ำ แถวนี้บ่มีรอบเนาะอีพ่อบ่ได้เอาใส่ติ
ใส่
บ่แถวนี้นะบอนตื้นๆนี่มันมักได้ บอนตื้นๆนี่มักได้ จังได๋ล่ะน้อยไปย่อกระด้งต่อพี่สิเอื้อยไผเพิ่นกำลังยอมเมื่อกี้นี้ได้ปลาฮักกล้วย3ตัว เตี้ยว <laughs> มื้อแรกมื้อแรก แหกหมาน รอบใหญ่เขาได้ประมาณ10ไปโตนี่แหละ
ไปงมหอยน้ำเผือก
ได้บ่หอยมีบ่
อยู่ทางหน้าพู้นแหล้วมันไหลมา
เย็นดีขนาดเนาะน้ำเนาะ
มันอากาศมันร้อน
ว้าวนี่เด้ป่ะ สองสามโต พอได้ปิ้งแรงนี้ได้ละดิอาหารแรงเขา10ด่างก็ได้หลายตัวเด้ น้ำเย็นอยู่ ยังอยู่ในเกิบอยู่เด้ แต่ว่ากับน้ำเข่าเกิบว่าแหละ มา
อ๋อมันจุบจิบจุบจิบอยู่แถวนี้แหละตอนนั้น
ด่างสุดท้ายแหละ แก้ว <laughs> ตัวหนึ่ง
โบ่ครับ
มันบัวเข่าเนาะแต่ว่าหักป่ามันมาเลย ว้าวได้ปรากฏวะ คักเด้ม่วนเด้
เอาสิจับจังได๋ล่ะบัดนี้ย่านเด้
ได้ปลากด FC ป่าลงได้มื้อนี้ ลงแต่ว่าหักลงบ่เข้ารอบเฮา เอื้อยไผเพิ่นได้ปลากดกำลังเอา
ขึ้นแล้วก็ลง เอาขึ้นแล้วก็ลง
เจ้าหน่อยเดี๋ยวเข้าไป ตัวนี้ก็จะเป็นทางหน้า FC มื้อแรกบ่อยากหมานปานใดเนาะ ไว้ถ้าติดตามนำกันต่อไป FC ว่ามื้อใดสิเป็นมื้อของหล้าน้อย มื้อใดสิหมาน
ได้หอยเลย
เจ้าเอาแล้ว งมงม แต่ว่าส่วนหลายนี่หอยได้หลายนะ อ้ายได้หอยหลายหน่วยละ
โอ้ล่ะ ของแท้
โอ้ แม่นหยังอันนั้น
ปลาหลาด
ปลา เดี๋ยวนั่ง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 ลงไปกัน อุ้ย เพิ่นสิออกแล้วเด้หั่น
ใกล้
เพิ่นสิออกแล้วเด้หั่น
เป็นหมู่เลย ยกขึ้นมาจนตื่น คิดว่ามันงูเหลือม เบิ่งคักๆ ปลาหลาด
โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาละ ป้า
โอ้ เธอ
เป็นหมู่เลยได้ PFC เบิ่งเด้อ นับได้จักโต เบิ่งเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เบิ่งดู เจ็ดโตหรือแปดโต เออ PFC งูเหลือม
มันงูเหลือมจะยกขึ้นมาตื่น
งูเหลือมแม่หมู เบิ่งดู มันคืออยากมืดๆ ได้หาขึ้นมาเทิงให้หมูเบิ่งนำ PFC ปลาหลาด
ปลาหลาด ปลาหลาด บ้านเฮาเอิ้นปลาหลาด แต่บ่ฮู้ว่าทางนั้นเพิ่นเอิ้นปลาหยังอันนี้
FC ทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นปลาอีหยังนี่ ปลาหลายๆ เดี๋ยวบัดขึ้นไป เข้าเป็นหมู่เลยหมู
เออ ก็สิว่างูเด้
เอาโยมาไอ้หำไว้มันงูเหลือม ตกใจเบิด
สอง
เจ็ดนะ ข่อยนับเจ็ดหรือแปด
สี่ หก
จักแสนนะ
สอง โอ้ย นับบ่ได้หลายตา
นับบ่ได้ เบิ่ง ข่อยสินับ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เว้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโต
แปดวะ
แปด เอาขึ้นมาใส่อยู่เทิง จะสิไปใส่อยู่ลุ่ม
เออ บ่เคยเห็นปลาหลาดใหญ่ปานนี้
โอ้ย
บ่กล้ากินดอก อุ้ย
โอ้ย แซ่บบ่หยัง จับให้แหน่ กล้าจับบ่ อย่าถิ่มรอบเลยมันสิหัก เอาไปใส่ หรือว่าใส่อยู่นี่ก็ได้ติ มาใส่อยู่นี่ก็ได้หมู
มันสิไปนั่นล่ะ
บ่เป็นหยัง
เอานี่ต้นนี้ต้นตักนี่เห็นเหรอ
มาพี่ซี มานับเด้อว่าสิอันนั้น เด้อค่อยๆเด้อจากตัวหนึ่ง หนึ่งละละน้อยนับนี่8
เดี๋ยว 2 3
2 3 4 5 6 7 8 แน่นบ่เฮานับถูก
4 5 7 อ๋อเหรอ
เห็นบ่ตาดีเสยละน้อยนะ
ที่ถ่ายไปนี่
บ่ยังอันหนึงอยู่
นี่ก็
น้ำตา
ป้าอีพ่อนี่ถึกใจเป็นยังไงนี่พ่อเฮามากนะพี่ซี
อุ้ยลอยข้างหน้าน่ะละนั่นน่ะไปดูมาใส่ดิ นั่นน่ะขึ้นมาน่ะ
8โตป้า
มาแล้วเด้มา
มาแล้ว
บ่มันเป็นโลบ่ฮะ
แล้วเด้
ฮอดเกือบฮอดแท้แล้ว
เออ ฮอดแล้วโล
เบิ่ง
โลนึงบ่ได้
นึง
ละน้อย
ประหลาดนี่เขาซื้อนะ
นะพี่ซี
โอ้ยท่านน่ะเฮ้ยจะเบิ่งลอยเฮ้ยทางหลังจ้ะ
ป้าหลาย
ยังมีอีกอยู่นี่ยังสิถึกอีกอยู่นี่
ไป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 
ลงมันหมู่เว้ยมาแต่ลมสาวตินี่
ต้มสาวอ่ะ
เอาขึ้นไปไข่เด้ลงมาไปส่งเมียกับลูก
ลูกมัน
ลูกนี่ได้ลูก
อืม
แม่มันสำได้ส่งเอื้อยได้ไปหุบนะ
ไอ โอเค
หาเบิ่งรอบใหญ่หาเบิ่งรอบใหญ่
ถ้าเบิ่งรอบใหญ่มีรอบใหญ่นำบ่
มีรอบใหญ่นะ
กระดูกมันบ้านไม่ล่ะดึงขึ้นได้ทุกบาท
เออสิไปตึกต่ออยู่
ว่ามันจะลงดินน้ำอีก
ข้างหน้าน่ะไอหมูบ่ได้มีปิ
<coughs> อย่า
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยตาย
เบิ่งรอบใหญ่เด้อบัดนี้เด้อ
รอบใหญ่บ่นี่
ตัวใหญ่ว่าน้ำเจ้าน่ะ
หวยสิบ่แม่นนั่นนะ
อันเนี้ย
โอ้ยขี้เหงื่อที่อันยา
มีจักอันให้ตัวใหญ่
สอง ข้างหน้าหนึ่งข้างหลังหนึ่ง
เอาเนี่ยหนาหนึ่งลังหนึ่ง
ตุโรดเฮ็ดหยังนี่
จะมาอยู่ข้างหลังพี่ปลาน่ะ
พอใช้ทั้งลังแน่วะ
ปลาต้องอยู่นี่พี่
อยู่ไสป่ะ
ดิบ่มี
เราเฮ็ดจังได
ใช้เอาทั้งก้น
ไปทางก้น
แม่น
บ่แท้เด้ออดใจบ่ไหว
กระดูกจะมันขาดแล้วเอ้ยป้าต้องลงก็บ่ใหญ่
หอยบ่มีตัวนี้ อ๋อเขาได้ปลาหลาดเขากะคุ้มค่าแล้วพี่ซี โลเท่าใดว่าปลาหลาดเพิ่นขายนี่
อ้าวอย่าเอ้ยยวงขนาดนั้น มันบ่กล้าเฮ็ด
เจ้าก็สิบ่กล้ากินแล้วซั่น
มีปลาขี้เหี้ยปลาบีไก่น้อย
เจ้าคิดว่าหยัง ความรู้สึกแรกที่เจ้าย่อขึ้นมาประหลาด
ก็ปลาลาด แต่บุกแต่ละไม่
อายจนว่าตกใจสิได้ประหลาดป้าถือว่าป่าอาจสิบ่ได้ข้างหน้านะแต่ว่าเฮามาหมานข้างหลังหมานประหลาดก็ถือว่าโชคดีแล้วพี่ซีจังไหนละน้อยสิไปยอกระดุมต่อเด้อ มื้อนี้หั่นน่ะ มาแล้วมื้อนี้ ว้าพุ่นน่ะม่วนขนาดเอ้ยไผเอา ว้าหาตัว เดี๋ยวละน้อยไปหาก่อน เดี๋ยวไปย่อเปลี่ยน ว้าพี่ซี มื้อนี้หมานทั้งปลาหลาดหมานทั้งปลากระดุม ม่วนบ่ม่วนบ่ ປາຫຼາດ ປາຫຼາດ.
ຕົ້ມສົ້ມໃບຜັກສົ້ມ.
ປ້າ ພີເອັຟຊີ ອ້ວນ
ປັກມື
<laughs> ປັກມືຫຼ້ານ້ອຍ ໝານຂະໜາດ ພີເອັຟຊີ. ອັນນີ້ໜ້າຈະເປັນແມ່ເພິ່ນບໍ ໂຕໃຫຍ່ໆ.
ພາໄປ.